ค่ะวันนี้ออกมารดน้ำต้นไม้ค่ะ อากาศร้อนแล้วนะคะ น้ำต้นไม้อยู่ในกระถางมันแห้งแล้วต้องรดทุกวันค่ะ ช่วงนี้ นี่มาดูข้าวโพดพี่นะคะ จะติดฝักไหมนะลุ้นขอให้ติดฝักนะคะ นี่นะคะ ปลูกในกระถางซื้อมาประมาณ จำราคาไม่ได้นะ ประมาณร้อยร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ นี่ มีขนแล้ว มีเริ่มมีฝักหรือเปล่าพี่ก็ดูไม่รู้นะเนี่ย สามหน่อนะคะ เนี่ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สามต้น สามต้นสามฝักนะคะ <laughs> มันเป็นความภูมิใจมากเลย ข้าวโพดขาวนะคะ ข้าวโพดขาวนมสดฮอกไกโดนะคะ ไม่รู้ฟันจะหลอหรือเปล่า ลุ้นให้ติดฝัก แล้วก็ลุ้นให้ว่าฟันจะครบทุกซี่ไหมนะคะ เอ๊ะหรือว่าคนปลูกฟันหลอมันก็เลยจะหลอตามคนปลูกนะ <laughs> นี่นะคะ ดอกเขา ดอกเขา อืม อืม พื้นที่เล็กๆค่ะนิดเดียวค่ะ พื้นที่ประมาณ กว้างไม่ถึงสองเมตร ยาวไม่ถึง ไม่ถึง ห้าหกประมาณห้าหกเมตรแค่นั้นเองค่ะ แต่อยากทดลองปลูกเนาะ ชอบปลูกเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่เก่งหรอก แต่ชอบนะคะ ก็เอามาให้ดูเนาะ มาช่วยกันลุ้นนะคะ พี่จะได้กินฝักข้าวโพดเนาะขาวนมสด ฮอกไกโดหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ก็มารดน้ำวันนี้ก็ใส่ปุ๋ยน้ำค่ะ ก็ซื้อปุ๋ย มานะคะ ไม่ได้ผสมเองเนาะ ไม่มีเวลาขนาดนั้น <laughs> ก็เลยต้องซื้อแบบสำเร็จนะคะ ปุ๋ยน้ำมาผสมนะคะ นี่ค่ะ สามต้น สามต้นสามฝัก นี่ กำลังสวยๆเลย มาพรวนดินรดน้ำให้แล้วนะคะ